สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนค่ะขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บูฮักไข่นะคะ วันนี้แจกฟรีร้อยโลหรือยังครบเรียงร้อยวันนี้ ครบแล้วนะคะอีกสี่ชั่วโมงหมดนะคะ เพราะว่าถึงแค่ตอนแปดโมงห้า ห้าเก้านาทีเท่านั้นวันที่ยี่สิบนะคะ ก็กรุณามาเปิดด้วยนะคะหนึ่งร้อยใบเริ่มเลย ต้องออกเท่านั้นเซนะชอบมากเขาชอบ story เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปส่งป๊อกโกแลตให้เซนะด้วยนะคะ เรื่องนี้ อืม ชื่ออะไรวะเซนะปะเนี่ย มันมีตัวเซนะ เซรีนะ มันมีหลายตัวจากอีตัวพยาบาลสองดาว ดาวเดียวก็คือเซนะไปสีชมพู เออ อันนั้นแหละมันเม็ดเยอะนะคะ กดไปเลย วันนี้รีแตกไปแล้ว เซนะต้องแตกนะคะ ฉันพูดเลย อืม แม่ไม่ต้องเติมร้อยโลหรอกมั้งฉันว่า ม่วงไปเลย สายศรัทธาโอ้ไม่ม่วงอ่ะ ม่วงปะวะ น่าจะม่วงนะ เศร้าแล้วกลับไม่ออกเราหน่อย ไม่มาหรอก ทองจนผลอย่างนี้นะคะ
私が来てもよかったんでしょうか。
อืม มันมีหวังด้วยเหรอ เออพี่ก๊อฟก็ไลฟ์อยู่นะ
邪魔だと思います
พี่ก๊อฟเขาได้อะไรไหม <laughs> เห็นเขาทำอยู่นะ
おっしゃってくだ
อืม เมื่อกี้เข้าไปแวะนิดนึงเขากำลังส่งป๊อกโกแลตให้ยายเซริโนอยู่ โป๊ะ ไม่เห็นมาเลย ทำไมต้องเล่นตัวด้วย โอ้ยทองเยอะนะเนี่ย แต่มันไม่มีปาฏิหาริย์เลย
試練が怖い苦難に負けそうな時、
อ่ะยี่สิบผ่านไปแล้วนะคะ
私が一緒に立ち回ってあげましょう。
เหลืออีกแปดสิบนะคะ ต้องมาแล้วล่ะ พวกเธอออกสามดาวกันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอร้อยโล ตาแมวนี่ก็คือไม่ไม่มีลุงเลยปะ <laughs> ว้ายมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วจ้า โอ้ยหวนหวน โอ้ยมาโว้ยไปเกลือนะอี หวนหวน สอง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 จริงๆด้วย สองจริงๆด้วย
説明や解説が必要なら
มาเลยเซนะกับซิฮิโร่ออกคู่ไปเลยเรื่องด
私に。エレナ学園駐車
ี
ジュリと試練が怖い。
โหยแรงมาก มายัง อุ๊ยเอกนะโลกนี้มีของอะไรเต็มไม่อิบอีเอ็นจะบอกให้มาเกิด แรงมากเรื่องนี้
私のことを探してくれて
ดอย อุ๊ยเอกนะก็จริง
美味しいもの食べに行こうよ。
ไม่เป็นไร เรายังมีลุ้นใบสุดท้ายอยู่อี
将来
ต่อย
試練が怖いとき。
ตัวที่เก่งที่สุดในบูฮาไข่นะคะ
最高の
เจแฮมเบอร์เกอร์เรื่องนี้
あの、
แฮมเบอร์เกอร์นี่ต้องมันต้องมันต้องเก็บศพฉันว่ามันต้องเปยว่าเก็บศพนะเซนะเนี่ย
白洲あずさ。
จบ
最近トリニティ総 合学園に
ช็อตฟิลมากเรื่องนี้
転校してきたばかり。
ก็ก็อาซึสะจริงๆอ่ะก็ก็อาซึสะก็มา
得意な
ทำไมอีแฮมเบอร์เกอร์มันมาล่ะเนี่ยอีเวียนเอ้ย
小柄でかっこよ
ให้ตายเถอะช็อตมาก อีเพนโนเลย
それは
โกโบโด shutdown โดน shutdown ไปแล้วว่ะ
ことは
ม่วงไหม ไม่ม่วงแฮะ มันไม่ม่วงอ่ะ ศพแฮมเบอร์เกอร์ไปเลยอีเวนอีหวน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 นะมันทลายเราใช่ไหม ไม่มีปาฏิหาริย์เลยหรอ
試練が怖いとき、
รอดแล้วหนึ่งโอ้แต่ก็ได้มาสองนะก็ก็ก็พูดได้ไหมว่าลุงออกสองใบสองตัวแล้วนะคะ
苦難に私は一緒に立ち向かっていきましょう。
แต่คือ ทำอาวุธละกันเออเอาไปทำอาวุธละกันเรื่องนี้มายัง ไม่มา มันไม่เข่งเลยอ่ะ โอ้ shutdown goodbye stage หนึ่ง <laughs> เลกว่า goodbye แล้วหรอ เออ
ごきげんよ
เออ shutdown บูโดโด shutdown
う。の言葉の方がより自然かもです。
ห้าสิบโลไปแล้วนะคะ อันนี้โลที่หกสิบปะเนี่ย
はじめまして。
เปิดเท่าไหร่ อ๋อห้าสิบโลแล้วนะคะ ครึ่งทางละ อีกห้าสิบโล ไม่ลงว่ะข่าวหรือปาฏิหาริย์ อุ้ยหรือว่ามีปาฏิหาริย์อาจจะมีปาฏิหาริย์ก็ได้ อืม ไม่ปาฏิหาริย์เลย ไม่ออกลุงก็คือไม่มีหรอก
説明や解説が必要なら、
ระเบิดแผงหลังอะนะ
私に任せてください。
โต๊ะ shut down and shut down หรอ หรือว่าเราจะต้อง hard to love ดิหรอ มาแล้วมาแล้วมาแล้วตืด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  I'm hard to love สามตัวไปเลย ตัวเดียวเว้ย ตัวที่เท่าไหร่ตัวที่หก
ミレニアム学園。お会いできて嬉しいです、先生。
สอง สาม
小さいからってなめないで。
สี
説明や解説が必要。
่ ห้า
試練が怖いとき。
กดเลย เอกนา เอกโอ้ไม่ใช่มิใครวะ ตัวใหม่ด้วยนี่ มิเลเนียน ว้าย
ベリタスの副部長。
ทะลุทะลุตู้มากซีโร่
もし、うち
แล้วมาคืออะไร raid boss วันสุดท้ายค่ะ raid boss เขาปิดพรุ่งนี้แล้วค่ะเนาะเซนะเนาะ
問題を起 こしたら、す ぐ
raid boss ปิดพรุ่งนี้แล้วค่ะ ไม่มีของปั้นด้วยนะคะ เออ
ゲヘナ学園
ไม่เป็นไร ยังเหลืออยู่
給水部のジュリと言います。
มาทะลุตู้มาเลยเว้ยเวน
お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
<laughs> จะเปิดถูกตู้ไหมเนี่ย คือ จะเปิดถูกตู้ไหม ไปดูสิ ปิดตู้ปะวะ <laughs> ก็ถูก ก็ก็ถูกแล้วดิ ตู้นี้ก็ก็ตู้เซนะนะทะลุเลยเหรอ ทะลุไม่ไหว ไม่เป็นไรอีกสามสิบโล อืม อาจจะ feel แบบรักยากไงซีฮิโร่ ชาวว่าก็ได้เติมร้อยโลแหละฉันว่าถ้ามันจะออกขนาดนี้นะ ก็ก็สู้เติมอยู่นะ เออ วะ ร้องอะไรนะร้องอะไรชื่ออะไรอ่ะดิกเออลูกลูกเต๋าอ่ะนะอืม ฉันฟังแล้วฉันงงมากมันเป็นสไตล์แบบเพลงเอ็นนิกใช่ไหมอืม
自警団任務の延長ですね。トリニティの安全のためなら
อาจูร้องเพลงชายแท้
いくらでも協力します。
Too Bad S Too Bad Port หนึ่งหรออุ้ยเพลงใหม่ one two seven ยังไม่ได้ฟังเลยอ่ะ อืมแต่เขาบอกว่า เอ็ม วี เด็ดมากเออเรื่องนี้ ไม่มาเว้ยปาฏิหาริย์เลย หน่อยเลย หมดยังวะสามสิบโลเหลือเหลือสิบโลสุดท้ายปะ ได้เติมแน่ก็อยากได้อะก็มาขนาดนี้แล้วอ่ะ
に
เออ
私たちの物語が
อ่ะสิบโลสุดท้ายอืม มา มันจะต้องมาไหมเออ It's tonight as be เหรอ and happiness girl in the ว้ายมาที่สุดด้วย the world has me and happiness happen อุ้ยวันนี้ร้องร้องออกหมดเลยออกมาแล้วนะสองตัว ตัวเดียวตัวที่สี่
あの、
ว้ายหนึ่ง
私、ご主人様と一緒に。
สอง สามต้องเป็นเอกิน่าขึ้นนะเออ
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。
มาเลย โป๊ะ อุ้ยเอกิน่าอุ้ยไม่ใช่ ยายอันนี้นะซื่อ ไม่ใช่นะซื่อยายอะไรนะ
サギタルはなお
ใช่ปะวะซีนะซื่อเออ
大型私。
จบ
今日
มันโผล่มันโผล่ไปออนเซ็นได้ยังไงวะให้ตายเถอะเรื่องนี้
どうぞ
หน่อย
よろしくお願いします、先生。
ก็เมื่อกี้ปาฏิหาริย์ทะลุตู้เหรอเออฉันรู้สึกว่าฉันร้องเพลงอัลบั้มบอลพิงก็คือหลุดเลททุกตัว เออให้ตายเถอะ ก็แรงอยู่แต่ว่าเราได้ตัวใหม่มาสามตัวแล้วนะคะ สรุปแล้วเราได้กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่สี่ตัวปะเออ ฟรีเราได้สี่ตัวนะคะตัวใหม่ สามตัวนะซ้ำหนึ่งก็ถือว่าดีนะ เออเติมอีกหมื่นสองใช่ไหม ก็เติมค่ะว่าจะเอาเสร็จไปเริ่มเลย ยังไงก็วันนี้มันจะเอาอยู่แล้วนะคะมาไหม ไม่มาไว้ขาวเลยหลังเลย เออ อุ้ยหรือปาฏิหาริย์ บางทีก็ ต้องต้องก็ต้องลุ้นเผื่อมันขึ้นนะมันไม่ขึ้นหรอกเรื่องนี้
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。
ร้อยสิบแล้วจ้า
お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
อะไรนะเหมือนยายอันนี้หรอยายโดเรมอนนะโดเรมอนคือมาตอนร้อยห้าสิบหกสิบนั่นแหละ มันก็ มันก็อีกนิดเดียวปะ ไม่มาเว้ย เออ ไปไม่รอดแล้วแหละฉันว่า สองร้อยโลใช่สองร้อยโลไงเติมไปอีกร้อยหนึ่ง กดกดจริงๆหรอเซนะ
美食研究会
ก็คือวันนี้หวังเซนะได้ได้ซึฮิโร่อืม
これから一緒に美味しいものを食べに行きましょうか。
ฉันว่านะ รอบหน้าเราเราต้องเส้นละเราจะต้องได้อีกตัวหนึ่งมันจะได้อีกตัวหนึ่งเออฉันว่าเรื่องนี้ อาจุมเปิดรถถังมันรถถังไหนอะมันมาไหมมันมามันมามันมาวันไหนตัวนะ มันเล่นตัวมากใช่มันเล่นตัวมาก attention เออใช่ต้องลอง attention เพลงให้ดวงเรานี่นา เออ ลืมไปเลย เราไปลุ้งก่อนเรื่องนี้
給食部の風花です。
โอ้
食べたいものがあったら
สามสิบแล้วนะ
いつでもおっしゃってください。
ให้ตายเถอะ เพชรเยอะก็ ก็เก็บไว้นะคะซัมเมอร์รอเราอยู่นะคะซัมเมอร์เฟสสองเนี่ย ไม่มาเลยเหรอ ไม่มาเลยอะเธอจบแล้วแหละ ทำไมใช้ทำไมใช้เพชรแล้วมันเกลือกว่า อันนี้ ของฟรี ของฟรีคือลด เออ
ゲヘナ学園
ดวงของฟรีเนาะของเสียเงินนี่ไม่ออกเลย
給食部のジュリと言います。お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。
ร้อยห้าสิบแล้วนะ หรือว่ามันหมดโปรโมชั่น rate แล้ววะ มายัง มาแล้วเอเบลแทนชั่นเนี่ยเออมาแล้วเธอ เอเบลแทนชั่นเนี่ย กี่ตัวตัวเดียวเหรอตัวที่สี่ด้วยตัวที่สี่แล้วเหรอหลักสังหรณ์อืม
ミレニアム学ミレニアム学園。
มาเลย
説明や解説が必要なら。
เท่านั้น เหรอหรือว่าเป็น once after life ทะลุอีกแล้วว่า
巫女さんの格好だよ。
<laughs> ไกลมากเลิกดี
ごきげんよう。こっちの言葉の方がより自然かもです。
แรงเวอร์ ฉันว่าสองร้อยแน่
はじめまして。
ฉันว่าก็อีกนิดเดียวก็สองร้อยก็ก็ก็เปิดให้ครบฉันว่าเท่านั้นแหละเออ ให้ตายเถอะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับเธอแค่จะให้ออกลุกยังยากเลยนะออกแล้วตู้ยังยากเลยเนี่ยให้ตายเถอะ สามดาวว่ายังแล้วนะ จริงๆเราควรไปหมด เราเราควรไปหมดเพชรกับตู้กะโมะหรือเปล่าเพราะเรทมันอัพ
試練がこういたり、苦難に負けそうな時、
เรื่องนี้ มันแกงนะเนี่ยมันมันไม่แจกร้อยโลตู้วากาโมะนะให้ตายเถอะ
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
จบ ไม่มาแล้วอะขาวเวอร์ข้างหลังเนี่ย ไม่รอดหรอกคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรอมันมันคือจะวัดหน้าตู้กับตัวอื่นๆอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
自警団任務の延長ですね。
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีอยู่จริงหรอเรื่องนี้
トリニティの安全のためなら、いくらでも協力します。
ตั้งห้าสิบเลยนะ ร้อยแปดสิบแล้วนะคะ นี่โลที่ร้อยแปดสิบแล้วนะ มาแล้วค่ะ เออ มาตอนนี้นะนะ มาตอนร้อยแปดสิบหรอ อ่ะก็มาก็ได้ เอามา <laughs> เออ มาก็มา เรื่องนี้ ร้อยแปดสิบเนี่ยนะ ตัวที่สามด้วย
ごきげんよ
ถ้าออกตัวที่สี่มันมักหลุดเลทนะเธอ ฉันสังเกตเนี่ย อืม ซ้ำเปล่าวะ
う。
นั่นกูว่าแล้วเชียว
言っとくけど、ここに長くいるつもりはないから。
<laughs> แรงมาก กลิ่นคือมันมาเลยอ่ะเขาไม่คัดขึ้น ก็จบ สองร้อยโลเธอไม่ไม่หวังออกก่อนแล้วแหละ อืม อุ้ย มาโว้ย ไปแล้วหรอ แรงมาก หรือว่าเราต้องเป็นรูปแบบ รูปแบบฮิวฮิวหรือเปล่า เออเนี่ย เออ มาฮิวหน่อย มาเก็บศพหน่อยค่ะ เมื่อไหร่จะมาเก็บศพฉันสักทีเยเซนะ เรื่องนี้ เออ
ミレニアム学園。
ตัวที่เท่าไหร่ ตัวที่ห้าใช่ไหม
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
นี่ไงเซนะ อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้เซรีนะ
私が
<laughs> คนละตัว
別に協力するつもりは。
เออ พี่แอมเหมือนกันด้วยนะ เป็นฮิวเหมือนกันด้วยนะ ชื่อเหมือนเหมือนกันเป๊ะ
元
เรื่องดี โอ้โห ที่ไหนเนี่ย ว้าย ตีบอสฟ้าพอดี
参上。
หนู อีเวนต์ยังไม่เข้านะ อีเวนต์ อีเวนต์มาวันมะรืนนะ
お呼びを受けて
ยังไม่ต้องรีบมาก็ได้
参りました。自警団任務の延長
อู้แต่แต่ได้ตัวใหม่ยับยับเลยนะ ไม่ ไม่ค่อยจะซ้ำซ้ำมาสองตัวตอนนี้
トリニティの安全のためならいくらでも協力します。
หนู อีเวนต์ยังไม่ทันเข้านะคะ ทำไมมาแล้วล่ะ <laughs> มาแล้วหรอ อีเวนต์ยังไม่ทันเข้าเลยนะ เรื่องนี้ จบ สองร้อยโลนะคะ อืม เพชรฉันไปไม่รอดแล้วเรื่องนี้ ก็มาลุ้นอีกสิบละกัน จะ จะ จะได้อีกสักตัวไหม เออ โอ้ย ได้จริงด้วย อย่าบอกว่า อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่า อย่านะ อย่าบอกฉันนะว่า อย่าบอกเขา
説明や解説が必要。
เท่าไหร่ละสองนะเรื่องนี้
本の中の物語のよう。お会いできて嬉しいです。
สาม สี่
じゃーん。
ห้า
別に協力するつもりはないんだ。
น่าจะมาละน่าจะมาละโลนี้ อย่าบอก กูศพ ศพ ศพก็คือ
ゲヘナ学園救急医学部の部長、
อย่าบอกเขา
氷室聖奈です。任務の見知りおきを。
แรงมาก ค่ะ ขอฝากตัวด้วยนะคะ เออ ฮิมุโระเซนะ เรื่องนี้ แหม มาสักสองร้อยโลเลยนะคะหนู ไม่รอให้ฉันกด
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
การันตีออกมาเลยล่ะ เรื่องนี้ เออ เออ ไปไม่รอดแล้วหรอกจ้าเรื่องนี้ เออ อีเวน หน่อย ให้ตายเถอะ เก็บศพอะถ้าขึ้นคำว่าศพก็คือใช่นะคะไอ้ตัวนี้ อืม ตายโหง โอ้ย มันไม่รอดแล้วอ่ะมาดูผลประกอบการตู้นี้สักหน่อยนะคะไม่เปิดเท่ากับ <laughs> ไม่เปิดเท่ากับนะคะสำหรับตู้นี้เออก็ ก็ก็ก็เขาอุตส่าห์แจกปะ เออ ก็แจกก็สักหน่อยไหมเรื่องนี้ผลประกอบการนะคะ ได้ใยแฮมเบอร์เกอร์อุ้ยได้ได้ตัวใหม่ทั้งหมดหกตัวด้วยกันนะคะอุ้ยถือว่าเลิศ ร้อยฟรีนะฉันได้มาสี่ตัวตัวใหม่สามซ้ำหนึ่งนะคะ อ๋อแล้วก็เติมไปอีกร้อยหนึ่งได้ตัวใหม่อีกสามใช่ไหมแล้วก็ซ้ำอีกหนึ่งเนาะเป็นสี่ตรงนี้อุ้ยห้าปะ อุ้ยได้ห้าห้าดาวเลยนะโอ้ห้าตัว อืม ได้แฮมเบอร์เกอร์นะคะซีฮิโร่ดีมากนะคะเอาไว้ตีรอบหน้าละกันยายบอสฮอนนะคะ เออ เอช โอ ดี นะ Hatcher of the Delicious นะคะ <laughs> แล้วก็ซีนสือออนเซนนะคะมาหมดปีใหม่ก็มานะคะเอออีอีซุนะก็มาเออเลิศเซนะก็เราก็เอามานะนะหมดเกมนี้มีแต่อะไรนะนะนะคะแล้วก็ซ้ำใยโฮฮารุกับยายอาซึสะอาซึสะชั้นห้าดาวไปแล้วเดี๋ยวไปอัพปืนละกันโฮฮารุก็ยังสามดาวอยู่ก็โอเค number one นะคะสำหรับผลประกอบการรอบนี้นะคะอืมก็เหลือแค่นี้นะยังไม่เออฉันฉันอยากได้น้องโดโรกะเหมือนกันเนี่ยเซริโนะก็ยังไม่ได้เลยจิฮิโร่ก็ไม่ออกมางงมากนะคะเรื่องพวกดี ตัวไม่มีอ่ะเดี๋ยวน้อยเดียวละ นะก็ลุ้นละกันนะคะสำหรับ rate นี้สองร้อยโลเติมไปร้อยหนึ่งนะคะเซนะออกมาตัวสุดท้ายเวอร์ไม่ไหว เดี๋ยวก็ดูละกันว่าเดี๋ยวค่อยคิดพัฒนาว่าจะกด มาอัพดาวตัวอะไรนะมันจะได้สี่ดาวมาถ้ากดมา อืม มั้งนะโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนสนุกกับเกมบูฮาไคนะคะแล้วก็เดี๋ยวรอ patch ใหม่นะคะก็อย่าลืมเก็บเพชรเปิดด้วยนะเพราะว่า เขาบอกว่าเขาจะรัด patch แล้วไม่รู้ว่าเขาจะรัดเร็วอะไรประมาณไหนนะคะก็ชุดว่ายน้ำ summer ใหม่รอเราอยู่นะคะก็เก็บรอ summer ดีกว่าฉันนะไปรอดแล้วสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเอออันยองค่ะ